สวัสดีค่ะ งานประกันอุบัติเหตุ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร วันนี้จะมาแนะนำในส่วนของงานประกันอุบัติเหตุนักศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะคะ ไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ อันดับแรก เรามาทำความรู้จักห้องที่ใช้ติดต่องานประกันอุบัติเหตุกันก่อนนะคะ นั่นคือฝ่ายกิจการนักศึกษา เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยสถานที่ตั้งฝ่ายกิจการนักศึกษาจะอยู่ที่ชั้น สาม อาคารพร้อมมงคล คณะบริหารธุรกิจของเราค่ะ เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลงานประกันอุบัติเหตุของคณะบริหารธุรกิจ พี่เจ้าหน้าที่ชื่อ นางสาวณัฐวรรณจันทร์พ่วง สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง หรือ ศูนย์ สอง หก หก ห้า สาม ห้า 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 ต่อ สองสี่ศูนย์หนึ่ง หรือ สองสี่ศูนย์สี่ ในส่วนนี้เราจะมาอธิบายรายละเอียดประกันอุบัติเหตุกันนะคะ การคุ้มครองประกันภัยอุบัติเหตุ นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง จะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักศึกษาตั้งแต่ชั้นปีที่สองขึ้นไป จะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึง หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุ้มครองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั่วโลก โดยมี สาม โรงพยาบาลหลัก ที่ไม่ต้องสำรองจ่าย เพียงยื่นบัตรประกันอุบัติเหตุ คู่กับบัตรประชาชน ได้แก่ โรงพยาบาลมิชชั่น โรงพยาบาลบางโพ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่น และอีกกว่า สามร้อย โรงพยาบาลทั่วประเทศ โดยสามารถเช็คได้จากงานทะเบียนโรงพยาบาลอีกครั้งค่ะ ในส่วนของค่ารักษาพยาบาล สูงสุดต่อครั้ง เป็นวงเงิน สามหมื่น บาท กรณีที่นักศึกษาเสียชีวิต จากอุบัติเหตุทั่วไป การถูกฆาตกรรม ทำร้ายร่างกาย เหตุจลาจลต่างๆ และการขับขี่ หรือโดยสารรถจักรยานยนต์ จะได้รับเงินประกันรายละ สองแสนห้าหมื่น บาท กรณีเสียชีวิตจากการเจ็บป่วย คุ้มครองค่าปลงศพ โดยมีระยะรอคอย หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เป็นเงิน สองหมื่น บาท เอกสารที่ใช้ในการเบิกสินไหมทดแทนสำหรับอุบัติเหตุทั่วไป ได้แก่ หนึ่ง เอกสารการขอรับค่าสินไหมประกันอุบัติเหตุ ส่วนนี้รับได้จากเจ้าหน้าที่ที่ดูแลงานประกันอุบัติเหตุนะคะ สอง ใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลตัวจริง สาม ใบรับรองแพทย์ตัวจริง สี่ สำเนาบัตรประชาชน รับรองสำเนาถูกต้อง และ ห้า สำเนาหน้าบัญชีธนาคารที่เป็นชื่อนักศึกษา รับรองสำเนาถูกต้อง ในกรณีที่นักศึกษาเสียชีวิต ให้เตรียมเอกสารดังนี้ค่ะ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนประจำตัวนักศึกษา สอง สำเนาบันทึกประจำวันของตำรวจ สาม สำเนาใบชันสูตรศพ สี่ สำเนาใบมรณบัตร ห้า สำเนาบัตรประชาชนของผู้รับประโยชน์ และ หก สำเนาหน้าบัญชีธนาคารของผู้รับผลประโยชน์ เน้นย้ำ เอกสารตัวไหนที่เป็นสำเนา ผู้เอาประกันจะต้องเซ็นสำเนาถูกต้องมาให้เรียบร้อยทุกใบนะคะ การเคลมประกันอุบัติเหตุแบบไม่ต้องสำรองจ่าย ดำเนินการโดย ยื่นบัตรประกันอุบัติเหตุ พร้อมบัตรประชาชน ให้ทางโรงพยาบาลตรวจสอบสิทธิ์ เมื่อบริษัทยืนยันสิทธิ์ของนักศึกษากลับมา นักศึกษาสามารถใช้สิทธิ์การรักษาได้ตามเงื่อนไข โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ การเคลมประกันอุบัติเหตุแบบต้องสำรองจ่าย ในกรณีที่เข้าใช้บริการโรงพยาบาลที่ไม่อยู่ในสิทธิ์ โดยนักศึกษาทำการสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาลไปก่อน และนำเอกสารต่างๆ ที่แจ้งไว้ มาติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ฝ่ายกิจการนักศึกษา ชั้น สาม อาคารพร้อมมงคล คณะบริหารธุรกิจ และพี่เจ้าหน้าที่จะประสานงานกับทางบริษัท เพื่อให้ตัวแทนเข้ามารับเอกสาร หลังจากบริษัทตรวจสอบข้อมูลถูกต้อง รอรับเงินเคลมประกัน ผ่านการโอนเงินเข้าบัญชีของนักศึกษาผู้เอาประกัน เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะคะ ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดของงานประกันอุบัติเหตุนักศึกษา หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามพี่เจ้าหน้าที่ได้โดยตรงเลยนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ